นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา เป็นประธานเปิดงาน มหัศจรรย์แสงสี ณ ศรีเทพสู่มรดกโลก The Magical ศรีเทพ to World Heritage กระตุ้นการท่องเที่ยวพร้อมเสริมแรงหนุน อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ สู่มรดกโลก โดยมีนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ รองผู้ว่าการด้านการตลาดในประเทศ ททท.พร้อมด้วยนายกฤษคงเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ นักท่องเที่ยวและประชาชนเข้าร่วม โดยททท.กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 สิงหาคม ถึง 3 กันยายน มุ่งการกระตุ้นเดินทางทั้งไทยและเทศ เสริมศักยภาพเพิ่มแรงหนุน ดันอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ก้าวสู่การขึ้นทะเบียนมรดกโลกแห่งใหม่ของประเทศไทย โดยนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ รองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศททท.กล่าวว่าหลังจากโครงการวิจิตรงานแสดงแสงสีเสียงที่จัดขึ้นทั้ง 5 ภูมิภาค ได้รับผลตอบรับจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดี เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวของชาวไทย และชาวต่างชาติอย่างต่อเนื่อง ททท.จึงต่อยอดดำเนินโครงการ The Link Local to Global จัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศไทย โดยครั้งนี้กำหนดจัดกิจกรรมที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ที่อยู่ระหว่างการขอขึ้นทะเบียนมรดกโลกจากองค์การยูเนสโก ซึ่งจะสร้างการรับรู้ของประชาชนในวงกว้าง รวมถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ให้ได้ทราบถึงเรื่องราวความรุ่งเรืองของอารยธรรมโบราณ และความสวยงามของมรดกทางวัฒนธรรม ผ่านการถ่ายทอดด้วยเทคโนโลยี แสง สี สื่อผสมสมัยใหม่ โดยงานมหัศจรรย์แสงสี ณ ศรีเทพสู่มรดกโลก จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 สิงหาคม ถึง 3 กันยายน ณ เขาครังนอกอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีรอบการแสดงไฮไลท์จัด 4 รอบต่อวัน เล่าขานตำนานศรีเทพ จากความเชื่อสู่ความศรัทธาของผู้คนในแถบลุ่มน้ำป่าสัก จนก่อเกิดเป็นมรดกทางสถาปัตยกรรม และศิลปวัฒนธรรมที่มีคุณค่า นอกจากนี้ยังมีการแสดงทางวัฒนธรรม และการแสดงดนตรี และการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนและอาหารพื้นถิ่น